สวยไหมคะ ใบไม้ร่วงแล้ว เป็นสีทองหมดเลยจ้า บรรยากาศหลังเลิกงานนะคะ พาแวะเข้าป่า ดูใบไม้สีทองกันจ้า สวยงามนะคะ ต้นไม้ใหญ่มาก ปั่นจักรยานเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆ วันนี้เลิกงานเร็วนะคะ เสียงจักรยานก็จะดังนิดหน่อยนะคะ แต่ก็อยากจะปั่นเข้าป่าพาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศช่วงที่ใบไม้ร่วงนะคะ ช่วงนี้ก็จะใกล้ร่วง ใกล้จะหมดป่าแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่ สวยๆค่ะ อยากเก็บบรรยากาศมาให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมนะคะ นี่ เหลือแต่กิ่งนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ใบไม้ร่วง เพื่อที่จะเซฟพลังงานนะคะ เพื่อความอยู่รอดของต้นไม้เองนะคะ ฝั่งนู้นก็เป็นฝั่งที่ทำงานนะคะ แล้วอันนี้ก็จะโล่งๆอย่างนี้เลย ต้นไม้ใหญ่ๆ ใบไม้ไม่มีแล้ว ร่วงหมดเลยบนภูเขาตรงนู้นก็มีแต่ใบไม้แล้วตอนนี้ ดูสิ สวยงาม อากาศหนาวๆอย่างเงี้ย ทำไมใบไม้ถึงร่วง เพราะเขาต้องการประหยัดพลังงาน ใบไม้ร่วง หลับชั่วคราวนะคะ หลับชั่วคราว พอฤดูหนาวหายไป ใบไม้ก็จะผลิใบใหม่นะคะ เพื่อผลิตแสง ผลิตอาหาร เพื่อดื่มด่ำกับแสงนะคะ ตอนนี้ก็ขอหลับพักแป๊บหนึ่งนะคะ ช่วงหน้าหนาวนะคะ เพื่อที่ต้นไม้จะไม่ตายนะคะ บางต้นที่แบบยืนตายก็เยอะนะคะ เพราะว่าอากาศค่อนข้างที่จะเย็น แต่ต้นไหนที่ใบไม้ร่วงแล้วเขาก็จะเซฟพลังงาน เพื่อความอยู่รอดนะคะ เห็นไหมตรงนี้ ตรงนี้ที่ใบไม้เขียวๆนะคะหายไปหมดเลย เห็นไหม แมวก็ชอบปั่นจักรยานเข้ามาในป่าอย่างนี้เลย เป็นพื้นทางเดินนะ คนเดินได้ ม้ามาได้ จักรยานมาได้ มอเตอร์ไซค์เล็กมาได้ แต่มอเตอร์ไซค์ที่แบบใหญ่ๆเข้ามาไม่ได้นะคะ มอเตอร์ไซค์ใหญ่ๆ นี่สวยเลยค่ะ ถ้าต้นไม้ที่เขายืนตายก็จะอย่างนี้ คือเขาไม่รอด นี่สวยเลยค่ะ เสียงจักรยานก็ดังหน่อยนะคะ แต่ก็อยากจะปั่นจักรยานพาเพื่อนๆเข้ามาดูบรรยากาศ ในป่าแป๊บหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะพักหลังเลิกงานนิดนึงนะคะ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปอะไรเป็นจริงจังเท่าไหร่ก็ขออภัยนะคะเพื่อนๆ คือยุ่งกับงานจริงๆ อันนั้นก็ต้นไม้ตายนะคะ แต่ก็มีเห็ดเยอะเหมือนกัน สองข้างทางก็จะมีเห็ดนะคะ ช่วงนี้เด็กๆกำลังเลิกเรียนนะคะ อาจจะมีเด็กปั่นจักรยานสวนทางมาบ้างนะคะ จนสุดทางก็จะเป็นโรงเรียนนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ นี่ อันนี้ต้นไม้เขาก็จะล้มอย่างนี้เลย ก็จะมีเห็ดเกิดตามรากไม้ก็เยอะนะคะ ตอนนี้เขาเห็ดเริ่มไม่มีแล้ว ตรงนี้ก็สวย ตรงนี้เนี่ยจะเหลือแค่กิ่งละ เสียงจักรยานดังค่ะเพื่อนๆ เพราะตรงนี้เป็นพื้นมันแข็ง จักรยานเพิ่งเติมลมมา แตะเติมแข็งไปนิดนึงนะคะ มันก็เลยจะเด้งๆหน่อย บางทีก็จะเห็นพวกนกพวกกระรอกเข้ามาเก็บเมล็ดพืชไปไว้กินหน้าหนาวนะคะ สวยงามเลยค่ะ โอเคนะคะเพื่อนๆ เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาให้กำลังใจเข้ามารับชมนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายจ้า